สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับ YouTube ช่อง อ.เอก Channel นะครับ อ่า วันนี้นะครับ มาพบกับรถขุดนะครับ kubota นะครับ ยู ห้าสิบห้า นะครับ เป็นรถขุดขนาด ห้า ตันนะครับ ซึ่งคันนี้ผมก็เคยถ่ายไปแล้วนะครับ ก็วันนี้มาเจอช็อตเด็ดครับ เป็นเจ้า ยู ห้าสิบห้า เนี่ย ตักใส่สิบล้อนะครับ สิบล้อมาแล้ว ในพื้นที่แคบนะครับ โอ้ เป็นสิบล้อ อ่า มิซูบิชินะครับ เจ้าหลงครับ เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด นะครับ โอ้ พื้นที่งานค่อนข้างแคบนิดนึงนะครับ เป็นรถขุด <coughs> ขนาด
นี่ส่งงานเขาไหมพี่
ห้า ตัน อะไรนะครับ อ๋อ เป็นผมทำช่อง YouTube อะครับ เกี่ยวกับรถ เป็นรถขุดขนาด ห้า ตันนะครับ ไม่มีตู้เก๋งนะครับ เครื่องยนต์อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด แรงม้านะครับ น้ำหนักตัวอยู่ที่ ห้า ตันสองนะครับ อ่า ปุ้งกีอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสอง คิวนะครับ ก็เท่ากับ หก ตัก หก ปุ้งกีเท่ากับ หนึ่ง คิวนะครับ วันนี้ใจถึงนะครับ ตักใส่สิบล้อเลยอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ ภาพติดต้นมะม่วง <laughs> ก็ถือว่ายืนสูงกว่าสิบล้อนิดนึงนี่นะครับ ความสามารถพิเศษของ kubota นะครับ ก็ทำออกมาเพื่อรองรับการใช้งานในที่แคบนะครับ สามารถหักองศาที่บูมอาร์มได้นะครับจัดเต็มอุ้มเลยเดี๋ยวขออนุญาตเดินรอบนิดนึงนะครับ ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับ นี่จะเป็นเจ้าหลงอ่ามิซูบิชินะครับ ห้าสองเจ็ด เป็นดัมเรือ เออ ต้องอย่างเงี้ย อ่า นี่เขาหักคอองศาแล้วครับ โอ้โห เครื่องยนต์ก็ เงียบกริบเลยครับ ใส่ปูนนะครับ ยกสูงไม่ได้นะครับ มันจะหกนะครับ หกใส่ของช่างเขาแล้ว ครับผมอยู่ใกล้นี่ ดินร่วงใส่หัวผมแน่เลยครับ เคยเห็นแต่คลิปที่ เสียตินถ่ายนะครับ แล้วก็คลิป พี่ทิน พบบัณฑิตนะครับ เจ้า ยู ห้าสิบห้า ตักใส่สิบล้อ อันนี้มาเจอด้วยตัวเองก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ นี่ครับสิบล้อครับ เป็นดำเรือนะครับ อ่า มีคอก สองเส้นนะครับ จริงๆถ้าไม่ต่อคอกนี่ใช้ ระดับกระบะทึบนี่กำลังดีเลยนะครับ นี่อาจจะสูงนิดนึง แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับ เจ้า kubota ยู ห้าสิบห้า นี่เอาอยู่แล้วครับ นี่ครับดูความสูงของเขาครับ พอดีสิบล้อเลย งานเข้าหรือเปล่า เป็นฝากไหมครับ <laughs> ใส่งานจะเข้า โอ้ยย้อน ต้องแบบ พอดีพอดีนะครับ เต็มอุ่นแล้วร่วงนะครับร่วงเยอะเลย ก็เลยต้องใส่แบบ เต็มพอดี ถ้าเป็นหกล้อนี่กำลังดีนะครับ งานลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นงานในเมือง ประสิทธิภาพของ kubota ก็ ไม่ธรรมดานะครับ เป็นรถขุดยอดนิยม นะครับสำหรับคนไทยนะครับ และก็ในต่างประเทศก็ นิยมใช้กันนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ประมาณหนึ่งล้านห้าหมื่นห้าแสนห้าพัน ห้าร้อยห้าสิบห้าหรือไงเนี่ย <laughs> ประมาณล้านห้านะครับ โดยประมาณนะครับ มีการ์ดป้องกันกระบอกตรงกระบอกด้านล่างนะครับ แล้วก็พร้อมสายแยกนะครับ โอ้ ยอด นี่ผมเคยถ่าย อ่า ที่เขาขุดร่องน้ำนะครับ ตอนนั้นใส่ปุ้งกี่เล็กนะครับ นี่ใส่ปุ้งกี่ น่าจะเป็นปุ้งกี่คู่ตัวที่มากับรถนะครับ ขยับนิดนึง นี่ โซนนครสวรรค์นะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ เป็นอะไรที่หาดูได้ยากนะครับ ตักใส่สิบล้อเลย ไม่แน่ใจว่าใส่กี่ปุกกี่นะครับ ไม่ได้นับนะครับ <laughs> ถ้านับก็คงลืมนะครับ ก็ลักษณะเด่นของรถขุด kubota นะครับ ก็ มีใบมีดนะครับ แถมให้นะครับ น่าจะมีทุกรุ่นเนาะ ถ้าเป็นรถขุดรุ่นอื่นนี่ก็ จะ มีแบบ มีและไม่มีนะครับ ไปแล้วเหรอ อ๋อขยับไปหน่อยนึง เอาไหลไหล ไม่กล้าอยู่ใกล้นะฮะ ดินร่วงใส่หัว ผมว่าสักประมาณ ห้าสิบตักเลย ครับไม่มี <coughs> ไม่มีตู้แอร์ก็จะ ฝุ่นนิดนึงครับ ฝุ่นแล้วก็ ร้อนนะครับ แต่ว่า ตัดระบบเรื่องการใช้จ่ายเรื่องแอร์ไปได้เลยครับ ไม่มีค่าเติมน้ำยาแอร์นะครับ ไม่มีค่าเปลี่ยนสายพานแอร์ อะไรอีกอะ เวลา แอร์เสียเนี่ยไม่ต้องมีไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับ เรียกว่าตัดค่าซ่อมบำรุงเรื่องแอร์ไปได้เลย ลิ้นผมอาจจะแข็งๆนิดนึงนะครับวันนี้ มีความรู้สึกว่าเหมือนกาแฟดีด <laughs> ลิ้นมัน ไม่ค่อยได้อย่างใจ โอ้ย้อนแสง ร้อน นี่ครับ เดี๋ยว ไปใกล้ๆหน่อย เดี๋ยวขอไปหน่อย <laughs> กีตาร์เต็มเนี่ย <laughs> อ้าวอย่างนี้ได้ อ่า อ้าวใส่ไปเลยไม้ ระวังร่วงนะ อู้แป๊บเดียวจะเต็มรถเหมือนกันนะเนี่ย ผมถ่ายมาสิบสามนาที ก็อยู่ถ้าใส่สิบล้อก็อยู่ประมาณรถละ ประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาทีประมาณนี้ครับ ช้าไหมก็ไม่ช้านะครับ ที่ช้าเป็นเพราะมัน คับแคบนะครับ วิดีโอนี้ยาวนิดนึงนะครับ โอ้โห ลากมะม่วงมาด้วย เป็นรถที่ผม ชื่นชอบอยู่นะครับแล้วก็ คิดว่าถ้า มีโอกาสได้เล่นนะครับน่าจะ ขนาดนี้แหละครับห้าตันนะครับสามตันห้าตันในกำลังดี roller หนึ่งอ่า roller ห้าตัว carrier สองตัว เฮ้ยพูดไงเนี่ย roller ห้าตัว carrier หนึ่งตัวแหมจำสับสนนะครับ รถเล็กจะมี carrier หนึ่งตัวนะครับ น่าจะใกล้เสร็จแล้ว โอเคครับวิดีโอชุดนี้นะครับ ขอจบวิดีโอการทำงานของรถขุดนะครับ kubota นะครับ ยู ห้าสิบห้า นะครับ พร้อมกับรถสิบล้อนะครับ รถดำสิบล้อ เอฟ เอ็ม ห้าสองเจ็ด นะครับ อ่าไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง อ.เอก Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ